นี่ค่ะ อันนี้ก็คือได้เป็นกล้วยน้ำว้า ประมาณครึ่งกิโลใช่ไหม ใช้ประมาณครึ่งกิโลนะคะไปเดี๋ยวเรานำไปปั่นกันค่ะ เชิญสวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีกล้วยน้ำว้าเหลืออยู่ จากที่เราทำกล้วยบวชชี เราก็เลยจะมาทำเนี่ยค่ะ เป็นขนมเค้กกล้วยน้ำว้า ไม่ใช่กล้วยหอมนะกล้วยน้ำว้า ซึ่งตอนนี้เราปั่นกล้วยไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมที่เหลือกันดีกว่า ว่าจะทำยังไงมาดูกันเลยจ้า เป็นวิธีง่าย ๆ ที่ทุกคนสามารถทำได้จริงๆนะคะทำกับข้าวไม่เป็นเลย ยิ่งขนมนี่เป็นศูนย์เลย แต่เชื่อว่าทุกคนต้องทำได้เพราะวิธีนี้ง่ายมากๆจ้า ไปชมกันเลยจ้า อันนี้นะคะก็จะเป็นแป้งที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนี่เลย แป้ง ตาว่าว 500 กรัม
แป้งขนมเค้ก
แล้วก็จะมี
เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดาก็คืออันนี้ประมาณ 1อ้าวไม่ใช่อันนี้
อันนู้นอันนู้น ครึ่งช้อนโต๊ะ
ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็มี
ผงฟู
ผงฟูอันนี้ค่ะ
1ช้อนชา
1 ช้อนชานะคะ
แล้วก็มีเกลือป่น
เกลือป่น
1ช้อนชา
1 ช้อนชาผสมลงไปในนี้นะคะ เราก็จะได้แป้งมันก็จะแบบยังไม่ละเอียดเท่าไหร่เนาะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาทำการร่อนแป้งกันก่อนนะคะ โดยการเนี่ยค่ะนำที่ร่อนมา แล้วก็เอาแป้งใส่ลงไปในนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ นำมาร่อนให้มัน มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นเนาะเวลาทำมันก็จะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้มาเป็นแป้งที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือ
กล้วยเทใส่เลยค่ะ
เราก็จะนำกล้วยน้ำว้ามาเทใส่ ลงไปในนี้นะคะ ซึ่งกล้วยน้ำว้าเราใช้ประมาณครึ่งกิโลนะคะ กับส่วนผสมที่แจ๊บอกไปเมื่อสักครู่นี้เทเลย นี่เทลงไปแล้ว กล้วยน้ำว้าเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากัน ไข่ไก่ทั้งหมด5ฟองนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน
เก็บเอานมเทเลยประมาณครึ่ง กระป๋อง
หลังจากนั้นเทนมลงไปนะคะ ใช้นม คาร์เนชั่น นมจืดนะ นมอะไรนะเขาเรียกว่านมนะ
นมสด
นมสดคาร์เนชั่นนะคะ ครึ่งกระป๋อง ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ
สี่ขีด
น้ำตาลประมาณ4ขีดนะคะ ใส่น้ำมันพืช 400 กรัมนะคะ
ยุบไปสักประมาณแค่นี้
นี่นะคะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว ส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นต่อไปคือเราจะใส่ในไอตัวที่เขาเรียกว่าอะไรนะ พิมพ์แม่พิมพ์นะคะเพื่อที่จะให้มันได้
พิมพ์ ตั้งแก๊สเลยก็ได้
ขนมออกมาจ้า พิมพ์เราก็จะมีแบบพิมพ์เล็ก จะมีพิมพ์ที่เป็นพิมพ์ใหญ่
กระดาษ กระดาษซับ
มันต้องใช้กระดาษซับด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็น พิมพ์ที่เป็นพิมพ์ใหญ่แบบนี้ ก็จะมีกระดาษซับ เอากระดาษใส่ลงไปแบบนี้เนาะ แล้วก็เอาเค้กนะคะ หยอดลงไปตามนี้เลยจ้ะ นี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะวาง เค้กลงไปจ้ะ โอเค 2ชั้นเลย แล้วก็รอค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันว่ามันจะออกมากินได้ไหม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันดีกว่า ว้าว โอ้โห มันฟูมากเลยอะค่ะทุกคน อันนี้คืออันเล็กนะคะ เดี๋ยวมาดูอันใหญ่กันบ้าง ว้าว โคตรฟูเลยอะสุกยังเนี่ย น่าจะสุกแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะคะ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหน นี่นะคะ ได้มาแล้วค่ะสำหรับ เค้กกล้วยน้ำว้า คล้ายๆกล้วยหอมแหละ อันนี้ใช้เตาอบเอา มันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ มันสุกแล้วเหรอเนี่ย มันมีน้ำๆข้างในนะ น่าจะยังไม่สุก
ลาวาปะเนี่ย
อันนี้น่าจะยังไม่สุก เป็นลาวา มาลองชิมอันนี้ก่อนดีกว่านะคะ นี่ค่ะ หน้าตา อันใหญ่ดีกว่า เนี่ยมันจะได้เห็นชัดๆเนาะ หน้าตามันก็จะ ประมาณนี้ มีความเป็นเค้กกล้วยนี่แหละค่ะ กลิ่นหอม หอมมาก ว้าว หอมมากเลยอะ ดีนะที่เราไม่ใส่น้ำตาลเยอะเกินไปเนาะ หวานกำลังพอดี เนื้อมันเนียนอะ เนื้อแบบเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ มันมีความเนียน แล้วก็ มีกลิ่นของกล้วย มันอาจจะไม่หอมเท่ากล้วยหอมนะคะ แต่ว่ามันก็มีความเป็นกลิ่นกล้วยน้ำว้า นิ่ม มันหวานมัน อร่อย ทำเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้น่าจะลองชิมไม่ได้ต้องนานกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะ เพราะว่าข้างในเป็นลาวาอยู่เลยค่ะ <laughs> กะเวลาไม่ถูกค่ะทำครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่ลองทำนะคะ ก็อยากให้ลองไปทำมาดูนะ ถ้ากิ๊กทำได้ทุกคนต้องทำได้แน่นอน เพราะว่าเป็นวิธีที่ไม่ยากเลยนะคะ ส่วนผสมก็นิดเดียวเอง วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ